ดีได้ 35 เป่าหรือว่า 35 สอบทุกคน มือทุกคน ออกมาแต่เตาถ่าน
หัน
อยู่หันแต่ว่าบ่แม่นหันดุนะกั้นใจได้หันใจ พอน้ำข้าวแล้วเฮากะมาจกถ่านทุกคน มาจกถ่านน้ำพอ มาเบิ่งนำกันทุกคน
พันเด้
แม่นหมดมาแล้วปะจัก นี่น่ะ พอ Larnoy โจะเลยทุกคน
เบิ่งหน้าตาถ่านไปเลย เฮาบ่เคยเห็นตั้งแต่ตอนนี้พอจองมา เคยได้เห็นตอนอีพ่อเอาออกมาแล้วแหละ เอาอีพ่อขูดถือบอนมาพอ
อันเอาเฮานะทุกคน ภายใน 7 มื้อทิตย์หนึ่งทุกคน เอาเฮาแล้วก็จูด จูดแล้วก็หาดเที่ยวหาดน้ำ พอ Larnoy เที่ยวหาดน้ำเพื่อมันเย็น มาเย็นแล้วเฮาก็จก ดีได้ทิตย์หนึ่ง
เนี่ยฉมัก ค่ะ ฉมักแล้ว
ปีแล้วนี่นะได้ 30 ปลายเป่าทุกคนเอ้ย ปีนี้ถ้าเบิ่งมันก็ได้ จะว่าได้ส่ำเก่าแล้ว เพราะถ้ามันบ่หมดเถอะ
เบิ่ง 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 เห็นแล้วถ่านว่าฮ้อนเด้
เออ น่าทุกคนหมดแล้วใด ฮ้อนบ่ฮ้อนใด ฮ้อนเนาะ คือมันบ่หมดนี่ ฮ้อนเนี่ยทุกคนเอ้ย อาย อายปวดมา
ไปเลย ไป ไปเลย ไปเลย
โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
โอ้ย เออ ฮ้อน มาเฮานี่บ่ฮ้อนน่ะ
น้ำเบิกแต่อายมันกะ
มันทันได้เย็นนะพอ
อาย
เออ เออ น้ำพี น้ำพี
เป็นเชลือนะคน
น้ำไฟมันยังบ่มอดทุกคน
อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนไร
น้ำจุก
ว่าขี้ดินนะ
โอ้ย เขาขี้ดิน
เจ้าไปยืนเบิ่งอยู่ อ้อ ซอยหมูแน่ๆ ไปฮ้อน
เบิ่งเหตุการณ์
อ๋อ นี่แม่โบลิ่ง
เบิ่งเหตุการณ์อยู่กะ ถ้าเชลืนแล้วเชลืน
มันฮ้อนทุกคน
เชลืนกระจก จกแล้วพอไฟให้เลยมอด พุ่งขึ้นนี่ไฟเอาอยู่
ไหม้มือเลยนะ
เอาน้ำเคาะเฮา เคาะเฮาหมด ฟ้ากระทะไฟ
บ่ได้อีพอ บ่ได้หาดหลายไปซะพอ โอ้ ฮ้อนทุกคนเอ้ย โอ้ เป็นอายที่นู่นที่
มันพุ่งขึ้นหน้าเฮา พอแต่ละ
โอ้ย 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 นี่นะ
เออ ฮ้อน
โอ้ย โอ้ย ตัวนี้กะ โอ้ หลายดิ โอ้ หลายดิคน
พ่อว่ามันไปบ่มาดขาวเอ้ยอย่าบ้าสมบน
ไปบ่หมอนโง่กับกินกระติกน้ำเลย ทุกคนพอเอาไว้ขึ้นมา
อาอยู่บนนะ อายนะ แห้งนะ
โอ้ได้ คน อาย ลูกคุณบุญอยู่
อ๋อสมัครควันเลยแม่ประกาศมานั่งดมหมอควันไป
ปลาอีเจ้ามามืออื่นเจ้ามึงพอดีเนาะ
หักปะ มาทบดิ
พอข้างพี่ได้นะ ถ้าคุณน่ะยำกิ้งเข้ากล่องไม้
ฮอนนะทุกคนเอ้ยมันอายไฟ อายไฟมันโอบเด้มันโอบอยู่นี่
หาทอมานะพี่
คน
พอละน้อยผู้อยู่ในเต่าทุกคนฮอนปะนี้ ที่เทาทุกคนน่ะเป็นละอองออกมา พอห้ำ คนแม่มัน
อยู่สลับสลา
เอาน้ำเข้าไปเจออี ยังอุ่นๆร้อนๆทุกคน
ลูกเข้าไหมเนี่ยนี่กันเนาะเอ้ยเนาะ
อ่ะน้ำนะ
เล็กๆอันนั้นไม่พอได้
เพื่อนนะมันหวนหวนหน้าต๊อบแป๊บต๊อบแป๊บอยู่
ไฟไฟอีเจ้าจะหาไฟ
อู้ บอกข่าวกะ ซื้อหมกข้างนอกละ
อันน้ำพายให้ก็ได้
จัดการเชิญ
อันน้ำพายฮะ
พอละน้อยจะเป็นลบในทุกคนเพราะว่าเฮาไปนี่นะมันหอน
ตั้งมาตั้ง
You see how I am fine.
ดูดิ
เต็ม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  เดี๋ยวไฟหัว
เอาเสื้อดีกว่านะพลอย
ละน้อยเฮาเป็น
เสื้อนะ
พอละน้อยทุกคนเลย
เอาเสื้อนะเข้านี่
โอ้ยพอเชิญนั่นล่ะจะจับ
เพราะว่า
อิ่มเข้มสิ
บ่ได้เอาผ้าปิดปากมาทุกคน
เอาเท่ากับตัวร่วมเลย
โอ้ยเราตกโต
อย่าดำแล้วต่อยฮอตดำสิ
โอ้ยดำหายกว่ากินก้อน
เอาน้ำเมยพอได้ลิง
ดูละ
ไม่เอาพอออกมา
มาใจต้องเข้าตุ๊ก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 
เม้นอะไรหัวเด้เลย
เรียกว่าเห่าเนาะเห่านะคนที่อ่อนแอเห่านะคนที่
เฮามาหน่อยเดียวด้วยกันทุกคน
บอกแข็งแห้งเห่านะไปแต่เห่านะสลบมิ่ง รู้สึกตัวอีกที
ตายค่ะตายห่าน
อยู่ไหนก็ไม่รู้ เห่าเป็นคนที่บอกแข็งแกร่ง เป็นคนที่อ่อนแอ แตะมุนแตะไหวใช่ไหม
มุนไหวแด่แดดเล่ใต้อันนั้นมันยังหุง บ่อนนะไฟมันอะมันมีไฟนะทุกคน บ่อนนะ
หมดเลย
ไปเลย เย็น
มันเย็นได้นี่นะ ตอนพอได้น้อยเฮาแต่บิดนะทุกคนมันหวนเนาะ
ใช่พอเสื้อไฟปะน้ำลายดับปึ๊ด
คือหวนหวนเทโดนนี้นะพอ นะ
เพิ่มข่าวให้เฮานะ
เอาโพสมันน่ะสิก่อนนะ
เดี๋ยวผมเก็บ
เนี่ยเขาครีมนะเลยจะเก็บ
เป็ดเดี๋ยว
ไม่ได้นะ
<coughs> เป็ดนะบ่ขาวเฮาทุกคน หอนเด้ อันละน้อยหอนแห้งทุกคนเป็นเธอบ่ขาวเฮาเป็น หอนปนี้อุณหภูมิระวังเด้อหามเด้ออย่าไปจับบ่อนนั้นนะมันสิมีก่อไฟ นะจับข้างหน้าก่อนนะ อาคู่น่ะเอาบ่
เอาปุ๊บนะ
เอาโดนมาแล้วนะ
เอา
<laughs> ทับอีโพเด้อ
เฮ้ยนะคะ มาลูก
คอยจับเด้อบ่ายเบิ่งก่อนอย่างจับนะก่อไฟได้
หมอมันหมดแล้ว
อ่ะมันยังโหนอนอุ่นๆอยู่ได้พอ
มันก็แนวมันแล้วเลย
เอา
ครับ เอามาดิมานี่ลิงตะพอนลงมาลุยมานี่ นี่ไปทางเฮานะเป้งเดี๋ยว
เฮาเสียได้หน่อยหนึ่ง
ไม่ดีเลย
ออกมาหายเจอเอาเด้แล้วก็จังรีบเฮาอีก
เฮ้ยพอพักร่มแล้ว
บ่ไหวแล้วตัวอีโพเฮาเห็นกระเต็กมันหวน อายชะลูดชะลูดอันนี้ได้มันเย็นแล้ว
ก็ต้องประกันภัย
หายใจไม่แข็งจะเข้า
จับเบิ่งก่อนเด้อจังจับโดนห่าน
ตาย
นี่ แบบเยอะๆ ได้ฮีโร่
หัวน่ะลีได้อายชะลูดชะลูดคือ
คือมัดมาเลย
เพราะว่าไฟ หัวแห้งยังบ่ห้ำ ยังมืดได้ทุกคนเลยเบาขาวเข้าไป <coughs> โอ้ย เพราะลิง บ่จับแถวนั้นนะมันหวนแถวนั้นนะบ่จับ เฮานี่มืดกับบรรยากาศทางนอก <coughs> แดด <coughs> พอ Larnoy นวดและพูดทุกคน พอ Larnoy ว้าวนาเมยแห้งโหดเดี๋ยวจะเป็นมิ่งแม่นหั่นแหละเพราะว่ามันโหดเด้ทุกคน เฮามานี่นะ มันโหน โม Larnoy เฮาตะบีนออายชูจูซ้ำดังไฟเสื้อเซ จนจะเป็นมิ่งแหละ หวนปานนี้เฮ้ย
ข้าวไปฮูบยังบ่ข้าว
เฮาลองเบิ่งลิงหวนปะนี้อยู่ไหนอะนะอายสรุดสรุด
เอาลงเบิ้งของเขา
บ่แม่นได้คือหวนแดดสหวนไฟเฮ้ยกันแนวไฟ
เอ้ย
บ่เฮาก็อย่าแก่ชื่อนะบ่มีชื่อนะ อายนะทุกคนอายละอกนั่นแหละเฮาเวลาเฮาหายใจมันเฮาน้ำเฮาหายใจ
บอกมันโหไม่ได้ก้อนเดียวมันออก
มันเฮาป้าเฮาท้องไปแล้ว อาย บอลิงก็ลงละลงไปช่วยอาย ผ่านเฮากะบ่ทันได้หมด <coughs> บ่ขาวยังออกมาอยู่ทุกคนเด้อ ยังหมดละห่ำ บางเธอไฟหมดนะจะบ่ได้ฮ้วนทุกคนเอ้ยจกกะฮ้อนอยู่พระรามผู้ดีบ่ได้ฮ้อนแห้ง อันนี้นะไฟมันบ่ได้มอด ก็เลยฮ้อนแห้งโจะเข้าไปยังมีไฟอยู่ทุกคน แบบเสี่ยงเลยนี่นะ ถ้าไฟหมดแล้วกะจกกะธรรมดาฮ้อนฮ้อนกะฮ้อนธรรมดา ทอนถ่านมือได้ทุกคนยังแต่ขี้มูลมันบัดนี้นะเบาขาววู้ควันอะไรทุกคนละอองละอองขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้โมเมนต์ควันขี้ฝุ่น ขี้ถ่านนี่แหละ หนุ่มกุ้นเพื่อหลายได้ห้ามกั้นใจเด้อจะหายใจได้มาเฮาป้าเอาทงมาแล้ว
บ่ได้ได้บ่หันใจเถอะ
เดี๋ยวเอามันเอาขึ้นไฟแล้ว
เข้าเธอจนเหี่ยมข้อก็ยังหันใจ
หันอยู่หันแต่ว่าโมเมนต์หันดูนะกั้นใจได้หันใจได้ในตอนหมู่เฮานะ
บ่ได้หาเสือหันแล้วบ่หันมักนี้ ได้บ่หันใจก็ได้ เนี่ยมันต้องหันใจครับบ่หันใจ
โดนมันอันนี้ละเมิดทุกคนยังแต่ขี้น้อยๆนี่ <coughs> บอกข่าวเอานะมือทุกคน ออกมาแต่เตาถ่าน ก็มีเสียงไอเด้อทุกคนขอโทษขออภัยนะทุกคนหลายๆเพราะว่ามันสมัครทุกคนสมัครขี้ถ่านนี่แหละ
บอลลี่แห้งกระเจ๊ ไปหาลูกไม้ที่ไอ้ผู้บ้า
ถ่านเฮากะได้ซ้ำนี้แหละ
แต่ก็ผู้แห้งควัน
เมิดแล้วทุกคนเอ้ยอยู่ในเตากะเบาข่าวออกมาแล้วโอ้น้อยออกมาแล้ว
ว่าท่านบ้าท่านจะไหวอยู่
ทุกคนหูดังเบาข่าว <laughs> มีแต่ขี้ถ่านดำเลยทุกคน แบบนี้นะงามทุกคน เย็นได้ตอนนี้คือพอออกมาถืออากาศแล้วมันก็เย็นทุกคน
อาบน้ำทำไมอาบน้ำก็จะมาเฮา
ตอนนี้ก็หึงจะไปทุกคน เย็นเร็ว ตอนพอแล้วรวยห้าวไปแต่มีเนี่ยจนซุกทุกคนเอ้ยออกมาน่ะลึงจะล้นอยู่ จนช่ำว่าซุกเลยห้าวไปแล้วมีแต่ไฟทั้งมือเธอฮ้อนเด้ฮ้อนแห้งอะไรอะโหล ออกมาจนซุกเลย จุดที่เป็นมิ่งเป็นลม สีสลบ นี้จะเป็นไม้ที่อัน โพน้อยเอาไว้เห้าเต่าไว้ลงเต่าทุกคนไม้จะเป็นไม้ที่ตายแล้ว หลายเติบ
เอาเก็บเอาเก็บไปเรื่องอะไรล่ะ
เห้าจะมาเอาเห้า เป่าทุกคนบ้านนี้นะ
เอ้ยเห็นมาละ
ตัวงามๆไปดีนะเห้าจะเอาไว้คนเอาไว้เชื่อหน้าเป่านะ เพราะว่า <coughs> ถ้าบ่เอาตัวยาวเชื่อนะทุกคนถ้าน้อยมันจะกิ้งเงาะทางหน้ามันนะเพราะว่าเฮาสานปะเป่าเป็นตะนางนี่บ่เลยนะถ้าน้อยมันจะกิ้งเงาะ <coughs> บ่มีอันนี้ตัดไว้นะ
อีกอะไรก็แล้วซ่า
เอาไว้ตัดท่าน้อยอันนี้ โอ้ยหักนะบ่ ที่เดินไม่โคนนะหน้าไม่โคนอยู่หลุมนะเด้อ หมู่ไปคุณพระจา
หาไปเลย
อืม
ให้คอน
เออ
หาอ่ายอยู่
อายธรรมดาเลยมันโหนเขาเลย
บ่ได้ฮ้อนเลยนี่นะ
จะชุบเจ้าแล้วก็ขวัญ
ที่มันถือบ่ถือจะมีก็บ่ได้
ผ่านเถอะในสักแสบไปเจอน้ำมือ
โอ้โหไหม
ข้านและข้านเข้ม เข้มไหนข้าน
เข้ม
เก็บมาแลบ
ปุบะนะปุบะที่หลังมือ เออว่ะผ่านนะพอมันแข็งไงนะคมทีนี้ เอาไปปาดเห็นนะนี่
เด็กนั้นบ้าตีได้ละเลย
เดี๋ยว
ผ่านนะ เรื่องไปง่อยอายุกากเพิ่งผู้ง่ายแค่นี้เลย
เยอะเยอะ ผ่านปั๊บเอ้ย เอาเลย เอ้ยอ่านเนี่ย
ตัวนี้นะมันพูดบอก อันนี้นะส้นไม้ทุกคนเลย
วันที่เขาเอาเล็กจักมาตะกร้าเอาเล็กตักเอาละ
มันไหม้แบบนี้
พ่อแม่เพื่อนข้านะเป้
นาผ่านมางามเขาละ แข่งอะไรเนาะถ่านนี่ขนาดมันยังเป็นไม้ตายสักนึงเลย ถ่านนะยังได้อยู่นะจุดเลย ไม่เท่านึงเลย
เอามันเป็นถ่านเหรอโมเมนต์มันโมเมนต์ก่อไฟ
ยังเพื่อจะว่าได้
ตัวนั้นเขาลงเขาเลยนะโจมมาไว้พี่
หน้างามอยู่เลยอันนี้นะ
ไว้ตัวนั้นต่างหาก จะครับเอา
เอาไว้อีนั้น
อยู่นี่ก็เอาบ่พอเอ็นานะ
เอาไว้เฮ็ดหน้าแบบนี้เนี่ยเอาไว้ปั่นถ่านน้อยเอาแล้วก็
แล้ว งาม
มาทุกคน
มีเป่านี้เต็มก้อนหมูเด้อ
มันกรอบไหมนี่
ดูเดี๋ยว
อืม การเตะตัวมือเจ็บเลย
แต่อย่างนี้ค่ะ
คอยได้ถ่านบาดเจ็บทุกคนเลย
ตาอยู่ในฐานพี่น้อง
นี่จะจี้จ้าจี้จ้าติด
กล้าเลย อ่ะ
อย่างแข้งคว้างแข้งคว้างเลย
เสียงแซงซ่องแซงซ่อง
ตัวนี้ ก่อน
คุณภาพเป็นลูกชาย
พอเต็มก้อนหมู
สงสัยจะได้ขายดีทานแถวบ้านนี้ยังไม่มีใครขายเท่าไหร่
ชื่อเดินไปสู่โอเป
นี่แล้วเขาโจ๊กเธอละร้อย
เขาก็โอ้มาดิ
เออ
โอ้กับไปสู่
มันจะส่วน
เห็นไหม
บนนี่นะ ตัวหาหลบด้วย
อีกไอเจ็บ
เอาอยู่มาดูต้นมัน เฮ็ด
ต้องกูเลยแสบคอเจ้าอยู่บ่ย่าเลย แสบคอโคตรแปลวันขี้ข้านเฮา
เอา
เราเลยโทษ
โอ้ยเราโทษ เบาได้เบา เบาได้เบาได้
จะถึงบ่ได้เฮาออกมาจากหอดมือจะแสบคอ อย่าเฮาเต่ากัน
อย่าเอาอย่างนี้แสบ โอ้ ก็จะติดเด้ แกล้งไปเลยนะ แก้วเฮ็ดคืออะไรนั่น เดี๋ยวเบิ่งตั้งนาน
ห้ำห้ำห้ำ
หางู
งูพี่เหรอ
นะไปหานะ
งูพี่เหรอ
บุจัก
เยอะบ้า
บ่
เนี่ยเขาตีบอกนะมาคบอีกค่ะเราเชื่อตีมาเสาแก้วนะ ตีอยู่ด้วยจะร้องเขาด้วย ไปนะ โอ้ยฟันมัน
ย้ายควายตะเทิกทุกคน เอา50ไปย้ายด้วยทุกคนนะ ลูกควายบ่มีไม้เตาะ
เอาเฮาอันเอาท่านเฮาเป่าแข่งกันทุกคนระหว่าง Larnoy เบาข่าวเบาลิงผู้โดยสิได้หลายเป่าผู้โดยสิได้หลายกว่ากัน ขาวได้เบาลิงเด้อเบาลิงหักก็ได้น้อยทุกคน Larnoy ได้3เป่าได้ เบาขาวก็ได้3ได้เบาลิงหักก็ได้เป่าหนึ่ง
เฮาได้สองเป่า
2เป่า ตัวนี้ก็เอาห้าวเป่าแล้วได้ทุกคนเลย โพกับน้อง Larnoy กำลังพากันยิบอยู่ อันนี้พ่อก็จะเอาเสื้อปอผ้างนะทุกคน เอา อันเอาไว้ดังแน่ทุกคนเอ่ยไว้ดังและก็ขายเด้ ถ้าดังกะดังบ่ไว้มันหลาย ขายพร้อมขายกาเงินกีบกระเป๋า20,000ทุกคนเอ้ยบ่ได้ลงได้หลายดอก ถ้าเทียบซื้อเงินไทยเงินบาทก็ประมาณ40 บาททุกคนเอ้ยน่าจะประมาณนั้น เพราะว่า Larnoy กับบ่จักไปเลย เงินบาท น่าจะประมาณนั้นแหละ
เอาเซลเลย
นี่ที่ไหมกูตาตาลูกที่จะมาเที่ยวตัว
เดี๋ยวสิก็จะ นี่มันเที่ยวลิง
สบายดี FC มันนี่บอลลิงที่มานี่ประธาน ยักษ์ที่โลกของค่ะใช่ไหมตัวเริ่มมันนี้ที่ของเราได้รักจับเอา
ตัวนี้ก็ค้ำแล้วทุกคนเลย
บ่คือคู่อัน
เป่าท่านกันยังนี้บ่ทันแล้วยังหลายเติบแล้วทุกคน
ตัวนี้เป็นอันนี้
ยังอยู่ฟ้านั่นแน่
ตัวนี้แปลกนะ
ตะเวนตกละ
คาซื้อเนาะเป็นอะไรอ๋อโมเมนคนดีนะนี่
เยอะมืดแล้วกระดุมกระดิมแล้ว
แต่ละอันมันได้คือกันได้
เริ่มแล้ว
ที่กูนี้ตีจึงฮุบจุงฮุบแล้วว่าละแง่วละ
จูงไปได้ไหมควายนี่ล่านะพูดถึงท่าน
สาวตุลาเพิ่นเป็นผู้ควายทุกคน ตอนนี้ก็ยิบแล้วแล้วทุกคนเลย
ไม่ตัด
จนมืดจังได้แล้วนะ รวมหมดกับพอดีได้35เป่าหรือว่า35ซอบทุกคน ได้35เป่า เฮ้ยทุกคน เพื่อสิแล้วจนมืด ทางโจกเอาห้าวเป่าหยิบบัดนี้ห้าวกะเซียนหดเมื่อไว้อยู่ตารางเถงทุกคน เอาโซโลเมื่อ ให้ชุกเมื่อเถงเพื่อทุกบ้านนี้ทุกคนไป ชุกโซโลมือบอลิงเพิ่นแวะเอานะทุกคนเออ ต่ำไม้
ยิ้มเยอะยิ้มเยอะไปไหม
ชุกแด่เอ้ย
ทุกคน ถ่านเท่ากะ หนมาแล้วเมื่อแรกทุกคนเลย เพราะว่า ปลายผลผัดยานฝนห้ามทุกคนเลยหนมาไว้ตารางเถงนี่ เดี๋ยวมือบ้านกับมือบ่ได้ทางรถไถไปบ่ได้ทุกคนเลยทางเนี้ย บ้านนี้เฮากะสิมือหาอาบน้ำอาบในกินข้าวอยู่บ้านอยู่เฮิรนแพร่ทุกคนเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย